ฝั่ง น้องปอค่ะ
เอาละได้คะแนนแล้วคุยอะไรก็คุยเลยครับ
ตื่นเต้นนะคะ
ผมก็ตื่นเต้นครับ
ใช่ใช่
ค่ะก็ ฝากส่วนตัวเนาะว่าอยากจะให้น้องปอรักษาสุขภาพ
ครับเหมือนกันนะครับ
จ้ะ
แค่นั้น
ก็กำลังเรียนอยู่ก็คงจะเหนื่อยทั้งเรื่องเรียนแล้วก็ไหนจะเรื่องงาน
ครับผมชอบครับเป็นสิ่งที่ผมชอบครับ
ค่ะ แล้วก็พี่ติดตามทวิตเตอร์ของน้องปอมาตลอด
อ๋อครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ตลอดทุกวัน
ชื่ออะไรคะ
คำวงอะค่ะ
อ๋อ COMBO อะไรสักอย่างใช่ไหม
คำวง
ใช่
ที่พี่บอกว่าเดี๋ยววันนี้10
ใช่
นาทีจะกลับบ้านแล้ว
COMBONG
โอเคฟินนะ
ใช่ใช่
คำวงฟินนะ
ค่ะ
ฟินนะคะทุกอย่างทุกคน happy นะคะ
จ้า
Everybody ฟินค่ะ
โอเค
ครับผมแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วเอาล่ะเลือกฝั่งของน้องปอนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีละครเวทีอย่าลืมไปเชียร์เขาด้วยล่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปแล้ว ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
ว่าวันนี้น้องบีมไม่โทรมาเลย
ไม่ทันน่ะ